เครื่องพ่นละอองยารุ่น เอ็น อี ซี ยี่สิบแปด อุปกรณ์ของ เอ็น อี ซี ยี่สิบแปด หนึ่ง เครื่องพ่นละอองยาประกอบด้วย มือจับกระเปาะยา ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ขั้วต่อท่ออากาศ ฝาไส้กรองอากาศและไส้กรอง ช่องระบายอากาศ สอง ชุดเครื่องพ่นหนึ่งชุดประกอบด้วย ฝา หัวพ่น กระเปาะยา ขั้วต่อท่ออากาศ สาม อุปกรณ์พ่นยาทางปาก สี่ หน้ากากผู้ใหญ่ ห้า หน้ากากเด็ก หก ท่ออากาศ เจ็ด อะไหล่ไส้กรองอากาศ ห้า ชิ้น วิธีการใช้งาน หนึ่ง ตรวจสอบว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ในโหมดปิด สอง ประกอบท่ออากาศ หมุนปลั๊กท่ออากาศเล็กน้อย และดันให้เข้ากับช่องใส่ท่ออากาศ สาม เปิดฝาครอบกระเปาะยาออก สี่ ดึงหัวพ่นออกจากกระเปาะยา ห้า เติมตัวยาลงในกระเปาะยาในปริมาณที่กำหนด โดยความจุของกระเปาะยาอยู่ที่ สองถึงเจ็ด มิลลิลิตร หก ประกอบหัวพ่นกลับเข้าไปบนตัวกระเปาะยา เจ็ด ปิดฝาครอบกลับเข้าไปบนตัวกระเปาะยา โดยเลื่อนท่อสูดอากาศให้ตรงกับตัวกระเปาะยา หมุนฝาครอบตามเข็มนาฬิกาจนได้ยินเสียงคลิก แปด สวมหน้ากาก ใส่อุปกรณ์พ่นทางปากหรือจมูกเข้ากับชุดเครื่องพ่น เก้า ถือเครื่องพ่นยาในแนวตั้ง ไม่ควรเอียงอุปกรณ์ในมุมที่มากกว่า สี่สิบห้า องศา เพราะตัวยาอาจไหลเข้าปาก หรือประสิทธิภาพการพ่นยาอาจใช้ไม่ได้ผลเท่าที่ควร สิบ กดปุ่มเปิดเมื่อปั๊มลมเริ่มทำงาน ละอองยาจะถูกขับออกมา สูดหายใจเข้าเพื่อรับตัวยา สิบเอ็ด เมื่อพ่นยาไปสักระยะ อาจเกิดละอองยาเกาะด้านในกระเปาะยา ผู้ใช้งานควรเคาะเบาๆด้านข้างกระเปาะยา เพื่อให้ยารวมตัวและถูกพ่นออกมา สิบสอง ปิดเครื่องหลังจากใช้งานเสร็จสิ้น การทำความสะอาดและการฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกครั้งหลังการใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวยาแห้งเป็นคราบอยู่ภายในกระเป๋ายา ซึ่งอาจส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานของอุปกรณ์ลดลง อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการติดเชื้ออีกด้วย ตรวจสอบว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ในโหมดปิด ถอดปลั๊กไฟออกจากเต้าเสียบ ล้างอุปกรณ์ชุดเครื่องพ่น หน้ากาก ชุดอุปกรณ์เป่าปาก จมูกในน้ำอุ่น และสบู่อ่อนๆ ล้างสบู่ออกด้วยน้ำร้อน และตากให้แห้งในที่สะอาด สำหรับเครื่องพ่นละอองยาและท่ออากาศ ควรเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้านุ่มๆ ชุบน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่อ่อนๆ บิดหมาด การฆ่าเชื้อ โปรดทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์หลังการใช้งานในครั้งสุดท้ายของวัน หากชิ้นส่วนอุปกรณ์มีคราบสกปรกมาก ควรเปลี่ยนอันใหม่ ใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งที่อธิบายไว้ตามตารางดังนี้ ใช้ยาฆ่าเชื้อที่มีจำหน่ายทั่วไป ทำตามคำแนะนำที่ระบุบนฉลากของยาฆ่าเชื้อ หนึ่ง แช่อุปกรณ์ในน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วทิ้งไว้สักพัก สอง ล้างออกด้วยน้ำร้อนและตากให้แห้งในที่สะอาด การไล่ไอน้ำออกจากท่ออากาศ หากมีความชื้นหรือของเหลวที่เหลืออยู่ในท่ออากาศ สามารถกำจัดความชื้นภายในท่ออากาศได้โดย หนึ่ง เชื่อมต่อท่ออากาศเข้ากับเครื่องพ่นละอองยา สอง เปิดเครื่องพ่นละอองยาให้เครื่องปั๊มอากาศผ่านท่อเพื่อไล่ความชื้นออก การเปลี่ยนไส้กรองอากาศ หากพบว่าไส้กรองอากาศเปลี่ยนสีหรือมีอายุการใช้งานเกินกว่า หกสิบ วัน ควรเปลี่ยนอันใหม่ หนึ่ง ถอดไส้กรองอากาศออกจากเครื่องพ่นละอองยา สอง ใช้ของปลายแหลม เช่นไม้จิ้มฟัน ถอดไส้กรองอากาศอันเก่าออก แล้วเปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่ สาม ประกอบฝาครอบไส้กรองอากาศเข้าไปใหม่ ใช้ไส้กรองอากาศที่ได้รับการออกแบบจากออมรอนเท่านั้น ไม่ควรพยายามซัก ล้างไส้กรองอากาศ หากไส้กรองอากาศเปียกชื้น ควรเปลี่ยนอันใหม่ เพราะไส้กรองอากาศที่เปียกชื้นอาจทำให้เกิดการอุดตัน ไส้กรองอากาศไม่มีด้านหน้าหรือด้านหลัง ควรตรวจสอบว่าไส้กรองอากาศสะอาดและปราศจากฝุ่นก่อนใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้ฝาครอบไส้กรองอากาศอุดตัน ควรล้างทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรใช้วิธีการต้มในน้ำเดือด